เรื่องราวมากมาย ที่เรานำมาเล่าให้ฟัง ที่จะทำให้คุณสุขสันต์ แบ่งปันเรื่องดีๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ซึ่งนำเรื่องราวดีๆมีคุณค่ามาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นประจำนะคะ ตอนนี้กำลังอ่านประวัติหลวงพ่อปานวัดบางนมโค อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่เล่าโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หรือหลวงพ่อพระราชพรหมยาน พระมหาวีระถาวโรแห่งวัดจันทารามหรือวัดท่าสุง อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะคะ ท่านเป็นศิษย์หลวงพ่อปานวัดบางนมโค ซึ่งเมื่อท่านบวชแล้วก็ได้ศึกษาปฏิบัติกับหลวงพ่อ ในวันที่ท่านบวชเนี่ย หลวงพ่อปานก็ให้ไปอยู่ป่าช้ากันเลยนะคะ แล้วก็ต้องปฏิบัติกรรมฐานด้วย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเรามาฟังต่อกันเลยค่ะ ประวัติหลวงพ่อปาน พระครูวิหารกิจจานุการ วัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เล่าโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เรื่องการพยายามเกินพอดีท่านกำชับมากห้ามทำเด็ดขาด ถ้าทราบจะถูกประณามในที่ประชุม ท่านสอนการใคร่ครวญ ท่านให้ทำให้มาก เมื่อมีอารมณ์ระงับความชั่วได้แล้ว และพอมองเห็นจริงกับไตรลักษณ์บ้างแล้ว จึงให้ภาวนา วิธีสอนของท่านมีผลสองทาง คืออารมณ์คิดหรือใคร่ครวญ เป็นการปล่อยเรือให้ไหลไปตามกระแสน้ำก่อน คือไม่เอาเรือขวางเมื่อน้ำเชี่ยว ทั้งนี้เพราะจิตมีความสัมพันธ์กับความคิดที่ไม่มีขอบเขตมาแล้วหลายแสนกัป คิดเป็นชาติเกิดก็หลายล้านชาติ ทุกชาติที่เกิดมันคิดตามอารมณ์ของมัน ไม่มีใครห้ามปรามมัน มันมีอิสระในความคิด ตอนนี้เราจะเกิดมาห้ามมันคิด เอะอะก็ห้ามกันเลย มันจะไหวหรือ ท่านให้คิดก่อนแต่หาเรื่องให้คิดในมุมกลับ คือคิดตัดคิดระงับ แต่ก็ไม่ตัดไม่ระงับทันทีทันใด เช่นคิดถึงรูปมันก็ต้องมองความสวยกันก่อน เมื่อจะระงับอารมณ์ที่ติดในความสวยคราวนี้ต้องแก้ผ้าคนสวยกัน เมื่อแก้ผ้าแล้วยังเห็นว่าสวยก็ต้องผ่าท้องกันเอาตับไตไส้ปอดออกมาดู คราวนี้จะมีอะไรสวยมันก็หมดเรื่องกัน เมื่อหาเรื่องให้คิด จิตพอมีอารมณ์สบายแม้ไม่มีโอกาสเที่ยวไกลนักแต่ยังมีโอกาสเที่ยว อารมณ์กลุ้มก็บรรเทา อันนี้เป็นวิธีบรรเทาอารมณ์กลุ้มของจิต อันดับที่สองเมื่อใคร่ครวญตามนั้นก็เกิดอารมณ์เบื่อในรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัส หมดความสงสัยเพราะเห็นจริงกับความจริงที่มองเห็น เกิดอารมณ์ยับยั้ง ใจไม่ดิ้น มีอารมณ์เบื่อหมดสงสัย ใจก็เป็นสมาธิง่าย ถ้าพิจารณาไม่เห็นตอนความเปลี่ยวไม่ลด ท่านห้ามภาวนา เมื่อทำตามท่านรู้สึกว่ามันง่ายจริงๆ ใคร่ครวญพอสมเหตุสมผลแล้ว เริ่มจำความเคลื่อนไหวของลมหายใจ จับภาพพระโดยเฉพาะหลวงพ่อองค์ยิ้ม ง่ายมากและแจ่มใสชัดเจนทรงอยู่ได้นานเป็นชั่วโมง คืนที่สองลองตั้งอารมณ์อย่างนั้น5 ชั่วโมง เห็นทรงได้สบายจะทรงอารมณ์เมื่อไรก็ได้ พอย่างเข้าวันที่สามยิ่งมีความคล่อง ทรงอารมณ์ได้ฉับพลันนานเท่าไหร่ก็ได้ พอเช้าวันที่สี่เวลาฉันข้าวเช้า หลวงพ่อท่านฉันอิ่มท่านวางมือ มองไปมองมาท่านหัวเราะแล้วพูดว่า เจ้ากระทิงเปลี่ยวสี่ตัวมันเก่งว่ะ มันทรงฌานสี่กันหมดทั้งสี่องค์ น่ารักนะ เขามา3 วันเขาทรงฌานสี่ได้ พวกที่บวชพระก่อนเขาได้อะไรกันบ้าง เรื่องของฌานที่ท่านบอกฉัน ฉันไม่เห็นมีอะไร มีอารมณ์สบายและความตั้งมั่นเท่านั้น ไม่เห็นมีรูปมีร่าง คิดว่าหนังสือที่เขาเขียนเขียนมากไป ถ้าเราทรงฌานจริงไม่มีอะไรนอกจากใจไม่กังวล รักษาอารมณ์ให้ทรงตัวเท่านั้น ไม่เห็นเป็นเรื่องอัศจรรย์อะไรเลยตามที่หลวงพ่อพูดว่าพวกก่อนบวชเขาได้อะไรบ้าง เรื่องของคนนี้เป็นเรื่องธรรมดาจริงๆที่เขาเห็นว่าของที่มีอยู่ในบ้านเป็นของมีค่าน้อยและไม่ใครสนใจอะไรกับสิ่งที่อยู่ในบ้าน มีเมียอยู่ที่บ้านดีกว่าพวกขายเนื้อสดเยอะ โรคก็ไม่มีเงินก็ไม่เสียแต่พ่อเจ้าประคุณสนใจกันเมื่อไหร่ ดันออกไปเสียเงินเสียค่ายารักษาโรคเสียเวลาการงานเพราะเห็นของดีที่บ้านเป็นของเลว แม้อาหารการบริโภคก็เหมือนกัน ที่บ้านจะเอาเปรี้ยวเค็มอย่างไรก็ได้ไม่ชอบ ชอบออกไปเสียเงินแพงๆแต่ไม่เห็นว่าอาหารราคาแพงมันช่วยลดความแก่ลงได้เลย เรื่องของหลวงพ่อปานก็เหมือนกัน พวกเราไปปฏิบัติเพื่อผลที่ต้องการ แต่ชาวบ้านกับชาววัดเจ้าถิ่นเขาไม่สนใจ ยิ่งเราพูดเรื่องผลให้เขาฟังเขากลับหาว่าบ้าๆบอๆเลยไม่ต้องพูดให้ฟังต่อไป พวกเจ้าถิ่นก็ดีแต่คุยโม้แต่เอาดีอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวนี้คุณธรรมอย่างนี้ นอกจากอาจารย์ฉัตรแล้วอย่าไปหาใครอีกไม่มีเลย สมัยที่หลวงพ่อปานสอนพวกฉันพระที่นั่นเขาก็พยายามไปหาอาจารย์ที่อื่นสอน ไม่ต่างกับสมัยพระพุทธเจ้าอยู่เลย พระพุทธเจ้าทรงคุณวิเศษขนาดนั้น เทวทัตและพระโกกาลิกะ ยังลงอเวจีได้ที่เขียนบอกไว้ก็เกรงว่าท่านที่อ่านพบจะเข้าใจว่าเจ้าถิ่นเขาสนใจอยากจะไปเรียนบ้าง จะไปพบของญี่ปุ่นเข้า พระได้นักธรรมเอกนักธรรมโทดีแต่โม้ให้พวกเราฟัง เมื่อพูดเรื่องปฏิบัติเขาว่าครึเกินไป พวกเหล่ากอเทวทัตมากจริงๆเรื่องนี้ขอผ่านไป เมื่อการเวลาในการฝึกกรรมฐานกับหลวงพ่อปานผ่านมาเดือนเศษ การรักษาอารมณ์ทำได้เป็นปกติ ตั้งอารมณ์นานเท่าใดก็ได้การเห็นนรกตามความสามารถเดิมเห็นได้ชัดเจนแจ่มใสมาก ไปหาตะลุงก็ง่ายแต่ทว่าการลงนรกเองไปสวรรค์เองไปไม่ได้ และสวรรค์ที่ต้องการเห็นก็ยังไม่เห็น เพื่อนๆอีกสองคนเขาไล่เบี้ยกสิณ10กันจนจบเกมเขาฝึกอภิญญากัน เขามีความสามารถตามพื้นเพและวาสนาบารมีของเขา เขาคล่องด้วยประการทั้งปวง แต่ฉันมันเกะกะเกะกะอยู่ไปไหนไม่รอดเลย ในที่สุดทนความอดอยากไม่ไหว วันหนึ่งใกล้กลางเดือน10ฉันคิดว่าสัญญาที่หลวงพ่อให้ไว้กับฉันยังไม่ถึงที่สุด ฉันยังลงไปนรกเองไม่ได้ไปสวรรค์และพรหมก็ไม่ได้ ฉันต้องไปทวงสัญญากับหลวงพ่อ เมื่อฉันข้าวเช้าเสร็จก็ห่มผ้าตามระเบียบเข้าไปกราบหลวงพ่อ พอเงยหน้าขึ้นท่านถามว่า เธอจะมาทวงสัญญาฉันเหรอ ความจริงเรื่องนี้ยังไม่ได้พูดกับท่านและยังไม่ได้บอกใครเลยเพียงคิดในใจเท่านั้น แปลกใจแต่ไม่มีอะไรสงสัย ด้วยไม่ว่าอะไรที่ผิดปกติ ท่านพูดก่อนบอกเสมอ เมื่อท่านถามก็กราบเรียนท่านตามตรง ท่านบอกว่าดี ความจริงเธอไปได้แล้วแต่เธอไม่ไปเอง ฟังแล้วก็ไม่เข้าใจ คิดว่าถ้าไปได้ทำไมเราจะไม่ไป ก็ไปไม่ได้จึงไม่ไป แต่ไม่กล้าพูด เพียงเรียนท่านว่า กระผมไม่เข้าใจวิธีไป ท่านบอกว่า ไม่ยากเลยเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เธอกลับไปแล้วเข้าฌานรักษาอารมณ์ให้คงที่ตลอดเวลา รักษาลมจนปรากฏว่าไม่มีลม ลมหายใจ รักษารูปพระให้แจ่มใส ทรงกำลังใจจับนิมิตไว้ ฉันมีเวลาฉันจะไปแนะเธอ ปั๊บเดียวไปได้เลย นรกสวรรค์พรหมเธอไปได้หมดแล้ว พอฟังท่านบอกใจมันพองโตบอกไม่ถูกมีอารมณ์ครึ้มมาก คิดว่า วันนี้แหละ ถ้าไปได้แล้วก็นายเอ้ยฉันจะเที่ยวไปให้จบแดนเลย อีเมืองไหนที่ใครอยากรู้ฉันจะไปให้ปรุ อารมณ์อย่างนี้มันมีกิเลสตัณหาผสมอยู่ด้วยถึง 90% มีอารมณ์ดีไม่เกิน 10% หรืออาจมีอารมณ์ดีไม่ถึง 3% ก็ได้ แต่ก็ช่างเถอะ คนที่บ้าดีอย่างฉันแม้จะเป็นดีผสมชั่ว ทำอย่างไรเสียก็ยอมไม่หยุด เมื่อท่านสั่งแล้วก็กราบลาท่านมา เมื่อมาถึงกระท่อมก็ทรงเครื่องครบ ผ้าสังคติ นั่งขัดสมาธิตั้งแต่เช้ายันเพล อากาศก่อนฝนจะตกมันร้อนระอุ ตัวชุ่มไปด้วยเหงื่อ แต่ด้วยฤทธิ์อยากไปสวรรค์อุตส่าห์ทนเอา ทรงสมาธิจนไม่รู้สึกร้อน เพราะอารมณ์เป็นเอกัคคตารมณ์คือทรงอารมณ์เดียวจนไม่รู้สึกว่าหายใจ เห็นภาพหลวงพ่อองค์ยิ้มสวยอร่ามแพรวพราวระยิบระยับคล้ายเพชรอย่างดีประดับทั่วองค์ ลืมความปวดเมื่อยความร้อนเสียสิ้น มีอารมณ์แจ่มใส อารมณ์เหมือนมีพระอาทิตย์ปรากฏในอกสัก100 ดวง เมื่อเสียงกลองเพลปรากฏ อารมณ์ที่กำหนดไว้เดิมว่าถึง 11 นาฬิกาอารมณ์จงคลาย มันก็คลายตัวของมันเอง ความจริงไม่ได้ยินเสียงกลองเพล เพื่อนทั้งสามแอบมายืนอยู่ข้างกระท่อมเมื่อไหร่ไม่รู้ เจ้าฤาษีโพธิวัฒน์ไอ้เจ้าเกลอมันถามว่า จะไปสวรรค์เหรอวะ กูนึกว่าไปแดกข้าวลิงซะแล้ว ไอ้เจ้านี่มันเก่งกว่าฉันเยอะ มันถามก็เลยทำเฉยเสียไม่ตอบมัน ต่างพากันไปฉันข้าวเพล เมื่อพบหลวงพ่อท่านบอกว่า ฉันไม่ว่างเลยแขกมากจริงๆ เป็นพวกก่อสร้าง เพลแล้วเธอฉันเสร็จแล้วไปเตรียมตัวไว้ตามฉันสั่ง ฉันว่างฉันจะไปแนะให้ เรื่องของตัณหาพายุ่ง ความอยากเป็นกำลังใหญ่ เมื่อฉันเพลแล้วก็เข้ากรรมฐานกันใหม่ หมายถึงการทำสมาธิกันอีก ตอนนี้คิดว่า ตอนบ่ายหลวงพ่อปานท่านต้องมีเวลาว่าง ถ้าท่านมาเราทรงอารมณ์พลาด ท่านอาจตำหนิเอา เลยทำตามแบบที่เรียนมาทุกประการ ไม่มีอะไรหนัก ตัดกังวลไม่มีความฝืน วางอารมณ์ทุกประการ จับนิมิตเป็นสรณะ คำว่าสรณะหมายความว่าที่พึ่ง คือนิมิตกับลมหายใจเข้าออกเท่านั้น ที่จะบอกสัญลักษณ์อารมณ์ฌาน รักษาอารมณ์ทรงอารมณ์เป็นปกติ ตั้งแต่เพลถึง 14 นาฬิกา ไม่เห็นหลวงพ่อท่านมา อากาศที่มีฝนตั้งเขามันร้อนอย่าบอกใครเชียว ระอุไปหมดทั้งตัว จีวรสบงชุ่มโชกไปด้วยเหงื่อ หลวงพ่อท่านไม่มาก็คิดว่า เรานั่งตั้งแต่เช้า จะฝืนอิริยาบถเกินไป จึงคิดจะผ่อนคลายอิริยาบถสักครู่ จึงคลายสมาธิ ทรงอารมณ์ไว้ในอุปจารสมาธิ คือรักษานิมิตไว้พอเห็นถนัด เปลื้องเครื่องทรงเต็มยศพระออก เครื่องเต็มยศพระก็คือสบงหนึ่ง สังฆาติหนึ่ง จีวรหนึ่ง รวมเป็น3ตัวด้วยกัน สำหรับอังสะรัดประคตเอวทั้งหมดนี้เป็นเครื่องประกอบ เมื่อเอาสังฆาติจีวรออกแล้ว ยังไม่แก้สบง ด้วยเกรงว่าสุนัขมันจะอาย ไปเอาผ้าสำหรับอาบน้ำฝนที่เขานิยมถวายกันวันเข้าพรรษา มาผลัดนุ่งแทน แล้วจึงเปลื้องสบงออก ผ้าอาบน้ำฝนอีกผืนหนึ่งมาคล้องคอ ผืนแรกนุ่งลอยชาย เมื่อเปลี่ยนเครื่องเสร็จก็ถือกล่องสบู่ขันน้ำ เข้าห้องน้ำที่ทำไว้ติดกระท่อม พอเข้าไปในห้องน้ำ อาศัยไอน้ำทำให้เกิดความเย็น มีความสบายเกิดขึ้น คิดจะอาบน้ำทันทีก็เกรงว่าจะเป็นไข้ เพราะกำลังร้อนจัด อารมณ์ก็จับนิมิตไว้เป็นปกติ ใจคิดว่าถ้าเราไปได้เราจะไปชั้นดาวดึงส์ก่อน เพราะชั้นนั้นเขาว่ามีนางฟ้ามากเหลือเกิน และเป็นเทวสถานของพระอินทร์ อยากจะเห็นพระอินทร์ อยากเห็นจุฬามณี อยากเห็นสวนดอกไม้บนเมืองสวรรค์ เมื่อคิดแล้วก็ปล่อยอารมณ์คิดเสีย ด้วยเกรงว่าอารมณ์จะฟุ้งซ่านเกินไป ถ้าหลวงพ่อท่านมา หากทรงฌานไม่ทันท่านจะหาว่าขัดคำสั่ง เมื่อปล่อยอารมณ์แล้วก็คิดว่า จะพักในห้องน้ำแล้วจึงจะอาบน้ำ จึงนั่งพิงตุ่มน้ำ ตุ่มที่มีน้ำมีความเย็นกำลังสบายจิตที่ทรงสมาธิตลอดวันเมื่อมีความสบายเกิดขึ้น ไม่มีอารมณ์เครียดทางกาย ใจว่างจากความอยาก อารมณ์เกิดเป็นเอกคตารมณ์มาทันที อารมณ์ดับวูบแล้วก็มีความรู้ตัวขึ้น คล้ายตื่นจากหลับ มันไม่ได้ตื่นที่ตุ่มน้ำ มันไปตื่นที่ไหนก็ไม่รู้ เห็นตัวเองยืนอยู่ มีอาการคล้ายตายวาระแรก คือพอเพลินมีอารมณ์วูบแล้วเห็นตัวเองยืนอยู่ข้างร่างเดิม แต่คราวนี้ไม่เป็นอย่างนั้น มีความรู้สึกว่าตัวเองมายืนอยู่ข้างสวนดอกไม้ สวนนี้ช่างสวยเหลือเกิน มีไม้ดอกล้วนๆปลูกไว้เป็นระเบียบ แต่ละสีไม่ปะปนกัน เป็นแถวยาวเหยียด ไม้ดอกแต่ละต้นมีสภาพเหมือนแก้วแพรวพรายไปทั้งต้น ไม้และดอกก็เป็นแก้วไปทั้งหมด มันสวยบอกไม่ถูกจริงๆ สถานที่นั้นเงียบสงัด ไม่มีใครเลย ยืนแปลกใจสงสัยอยู่ครู่หนึ่ง ได้ยินเสียงแจ๋วแจ๋วฟังเพราะจับใจ ไม่แหบไม่เครือ เสียงมีกังวานแจ่มใสดังมาข้างหลัง เสียงนั้นเป็นหญิง ได้ยินเธอพูดว่า โอ้โห พระคุณเจ้ามาโปรดชาวสวรรค์เหรอเจ้าคะ พวกดิฉันขอฟังเทศเจ้าค่ะ พวกเรา พระท่านมาโปรดแล้วมาฟังเทศกันเร็ว เธอพูดเอาเองตามประสาผู้หญิง ไม่เคยให้ฉันตอบเลย พอเหลียวไปมองดูเธอ เห็นหญิงร่างอรชรอ้อนแอน เอวเล็กเอวบาง ร่างสมส่วนสมทรงทุกอย่าง เครื่องแต่งตัวสีเขียวอ่อนมองเย็นตา นุ่งผ้าจีบคล้ายละคร มีเนื้อบางๆ แต่มองไม่เห็นเนื้อ เป็นเสื้อแขนสั้น มีผ้าสบายเฉียง เหมือนมหาอุบาสิกาสมัยโบราณ ผ้าทั้งหมดเป็นสีเดียวกัน เครื่องประดับ แพรวพราว บอกไม่ถูก มองดูระยับไปทั้งร่าง คิดในใจว่า เธอนี่ช่างสวยและร่ำรวยเสียจริงๆ เป็นลูกเต้าเหล่าใครกัน เมื่อเธอเรียกพวกเธอพอสิ้นเสียง ปรากฏร่างสาวสวยรุ่นราวคราวเดียวกันนับร้อย แต่งตัวเหมือนกันหมด สวยเหมือนกัน รูปทรงไม่ต่างกันเลย ผิวพรรณหน้าตาละไม้คล้ายคลึงกันมาก มานั่งพับเพียบพนมมือเป็นแถว กะประมาณพวกเธอเห็นจะเกินกว่าทหาร5 กองพันเป็นไหนๆ แต่ไม่เห็นมีผู้ชายเลย ขันก้มลงมองดูตัวเอง กลับมีสภาพเหมือนอสรกุ้ย เพราะหัวโล้นนุ่งผ้าลอยชายและมีผ้าคล้องคออีกหนึ่งผืน รู้สึกอายใจมาก ถามเธอว่าที่นี่เขาเรียกเมืองอะไร เธอตอบว่าเมื่อก่อนจะมาพระคุณเจ้าว่าจะไปเมืองไหน ตอบเธอว่า ฉันอยากเห็นดาวดึงส์อยากเห็นสวนดอกไม้ เธอตอบว่าที่นี่เขาเรียกว่าดาวดึงส์เจ้าค่ะสวนนี้เขาเรียกว่าสวนจิตรลดาวันเป็นสวนของพระอินทร์ ขอพระคุณเจ้ากรุณาเทศโปรดพวกฉันเป็นการเสริมสร้างบารมีสักกันเถิดเจ้าค่ะ พอทราบว่าเป็นดาวดึงส์ก็ตกใจคิดว่ามาได้อย่างไร และแม่พวกนี้ทราบความคิดของเราได้อย่างไร จึงถามเธอว่าเธอทราบได้อย่างไรว่าฉันคิดจะมาดาวดึงส์ เธอตอบว่า เทวดาทราบความคิดของคนเจ้าค่ะ มนุษย์คิดเทวดาทราบแล้ว และที่พระคุณเจ้าคิดอยากแต่งงานกับนางฟ้า พระอินทร์ท่านก็ทราบแล้ว ถ้าหากพระคุณเจ้ายังมีความประสงค์อย่างนั้น ไม่มีทางมาดาวดึงส์หรือสวรรค์ชั้นใดได้เลย ตอนนี้พระคุณเจ้ามีอารมณ์ชั่วระงับแล้วทรงสมาธิสมบูรณ์มาได้ พอเธอพูดตรงใจเลวเข้า ชักอายบอกไม่ถูกเลย และเรื่องที่เธอขอให้เทศ จะเอาอะไรมาเทศด้วยไม่เคยเรียนเทศ พอบวชก็มุ่งปฏิบัติ ตอบเธอว่า ฉันบวชใหม่เทศไม่เป็นขออย่าให้เทศเลย เธอตอบว่า เทศตามที่ทราบก็แล้วกันเจ้าค่ะคำสองคำก็พอแล้ว ที่นี่พระมาโปรดยากอยากฟังเทศก็ไม่ใคร่ได้ฟังนานๆจะมีพระทรงคุณวิเศษมาสักครั้ง เธอยิ่งพูดฉันยิ่งอายอารมณ์ที่คิดอยากจะเป็นผัวนางฟ้าไม่มีเลย ด้วยพวกเธอเห็นพระแล้วไม่ทำท่าเหมือนสาวๆเมืองมนุษย์ สาวเมืองมนุษย์ยังมีการพูดหยอกเย้าล้อเลียน พวกนางฟ้านี่จะฟังแต่เทศอย่างเดียว แล้วพวกเธอก็สวยเสียจนไม่อยากรัก เพราะคิดว่าถ้าขืนรักเธอคงไม่ตกลงด้วยแน่ เมื่อทราบว่าเขาไม่ตกลงด้วยก็ไม่คิดรัก เลยสบายใจดีกว่าเยอะ เมื่อทนอายไม่ไหวก็ขอร้องเธอว่า ฉันแต่งตัวไม่เป็นปริมณฑล คือไม่ถูกต้องตามระเบียบของพระยังเทศไม่ได้ ขอให้กลับไปแต่งตัวใหม่ก่อน แม่นางฟ้ากระจอมตื้อเหลือเกินแกบอกว่าพวกแกไม่ต้องการเครื่องแต่งตัวพวกเธอต้องการแต่ธรรมเท่านั้น แม่ตื้อเสด็จเลย ในที่สุดก็ตัดบทว่า รอก่อนฉันยังแต่งตัวไม่เป็นปริมณฑลเพียงใดฉันก็จะไม่เทศขอให้ฉันกลับลงไปแต่งตัวใหม่ก่อน พวกเธอเห็นหลวงตาเฒ่าหัวงูไม่ยอมแน่เธอก็ยอมตกลง เมื่อคิดว่าจะกลับมันก็ไม่มีอะไรมาก ปรากฏว่ารู้สึกตัวมีอาการคล้ายหลับแล้วตื่นขึ้น นึกถึงสัญญาไม่ใช่นึกถึงความงามของนางฟ้า เรื่องอยากได้นางฟ้าขอยกยอดทิ้งไป รูปร่างอย่างเจ้าหัวโล้นโกนหัวห่มเหลืองใครเขาเลวอย่างนี้บ้าง กำเริบอยากจะเป็นผัวนางฟ้ามันบ้าเกินไปแล้ว ฉันมีอารมณ์เลวๆพอที่จะอวดได้เยอะ ถ้าให้คนอื่นเขาเขียนอาการเลวๆอย่างนี้ไม่มีใครเขียนเขาก็เขียนยกย่องให้ฉันเป็นเทวดาไปเท่านั้นเอง ปฏิปทาสัตว์นรกอย่างนี้รับรองว่าไม่มีใครเขาเขียนให้ฉันแน่ เมื่อหาคนอื่นเขียนให้ไม่ได้ฉันเขียนของฉันเอง ชาวบ้านเขามีดีจะอวดและก็อวดดีกันมากแต่ฉันมีเลวอวด คนบวมๆอย่างฉันยังมีอีก ขณะนี้ยังไม่มีใครโผล่หัวออกมาจากโปง เมื่อมีคนเปิดโปงโผล่หัวให้เห็นสักคนคิดว่าไม่ช้าคงโผล่หัวเป็นแถว แล้วพวกเธอทั้งหลายจะได้รับทราบความเลวที่ชาวบ้านชอบปกปิด แต่พวกบวมผิดปกติชอบเปิด มันก็จะเป็นเรื่องชวนสนุกไม่น้อยเลย เมื่อความรู้สึกปรากฏฉันแน่ใจว่าฉันไม่ได้นั่งหลับฝัน ไปปักใจเอาเองว่าเป็นผลของสมาธิ จึงเดินเข้ากระท่อมนุ่งสบงทรงจีวรผ้าสังฆาติ ว่ากันเต็มยศ แต่ทว่าเลยเต็มไปหน่อยเพราะอาศัยที่ไม่ได้ศึกษาพระปริยัติมาก่อน ตอนบวชฉันเห็นหนังสือเล่มหนึ่งเขาเขียนภาพพระมาลัยตอนที่ท่านไปเที่ยวสวรรค์และนรก ท่านมีรองเท้ามีไม้เท้ามีย่ามมีบาตร ฉันเห็นภาพนั้นฉันก็คิดว่าจะไปสวรรค์ต้องมีเครื่องครบตามพระมาลัย ฉันเลยเสริมเครื่องยศเลยพระวินัยเข้าให้ คือพระวินัยมีแต่สบงจีวรสังฆติ ฉันเติมรองเท้าไม้เท้า ความจริงไม้เท้าไม่มีฉันเลยเอาไม้ท่อนเป็นไม้ไผ่ขนาดย่อมโตกว่าแขนนิดหน่อย ยาวประมาณ1 เมตรเศษเอามาแทนไม้เท้า มีย่ามมีบาตรสะพายไหล่เสร็จ ทีนี้ตอนที่จะออกไปสวรรค์ จะไปตรงไหน จะนั่งในกระท่อมเกรงว่าจะไปไม่ได้ ต้องไปนั่งในห้องน้ำ เพราะไปที่ตรงนั้นจึงไปได้ ความคิดเช่นนี้เป็นความโง่ของฉัน เพราะโทษของการที่ไม่ได้ศึกษามาก่อน แต่ท่านที่ศึกษามากๆฝ่ายปริยัติเวลาท่านไปกันท่านไปแบบไหนไม่เคยถามท่าน ท่านคงไปได้แน่เพราะท่านไม่โง่เท่าฉัน เมื่อทรงเครื่องเสร็จก็ยุรญาตเข้าห้องน้ำ ไม่มีส้วมรวมอยู่ด้วย พอนั่งก้นถึงพื้น รู้สึกว่าไปป๋ออยู่ที่เดิม ไม่ต้องตั้งท่าอะไรเลย ง่ายเหลือเกิน พอขึ้นไปที่เดิมไม่เห็นมีใครสักคน นางฟ้าหรือแม้แต่เงานางฟ้าก็ไม่มี พิจารณาดูตัวเองมันช่างรุงรังเต็มทน คิดว่าเป็นระเบียบจะต้องทำเลยจำใจทำ ยืนเก้ๆกลางๆสักประเดี๋ยวเดียว คราวนี้ปรากฏเทวดาผู้ชายองค์หนึ่งมาหาไม่สวมชฎาแต่เครื่องแต่งตัวแพรวๆไปหมด เสื้อแขนยาวผ้านุ่งยกสวยมีเพชรประดับเต็มเสื้อผ้าไปหมด มาถึงมายกมือไหว้บอกว่า พระอินทร์ท่านให้นิมนต์ไปที่เทวสภา ตอนนี้ชักยุ่ง คิดว่าเพียงเทศให้นางฟ้าก็จะพอเทศบุ้ยใบอะไรก็ได้ คราวนี้เกิดมีเทวดาทั้งดาวดึงส์ดันมาฟังหมด แถมมีพระอินทร์รวมอยู่ด้วย คงจะแย่แล้วตาเถนมาลัยปลอม แต่ว่าเมื่อเป็นเทวบัญชามายากจะขัด พอเดินออกนอกที่เดิมไปทางทิศตะวันตกไม่ไกลก็ถึงเทวสภา อาคารหลังนี้สวยระยับจับตาจริงๆเขาไม่ได้ใช้หินอ่อนอย่างสภาผู้แทน ของเขาเป็นแก้วหลายสีแพรวพราวระยับตา เป็นแก้วล้วนๆไม่มีหินปนสักนิด มีเทวดานางฟ้านั่งเต็มอาคาร แลดูสวยจริงๆวิมานหรืออาคารก็เป็นแก้ว คนก็มีแก้วประดับแลดูรัศมีกายรัศมีแก้วสว่างช่วงโชติสวยงามพรรณนาไม่ไหว ใครอยากเห็นก็ไปดูเอาเอง พอเดินเข้าไปใกล้มีเทวดาองค์หนึ่ง เทวดานี่สวยทุกองค์ นางฟ้าก็สวยทุกคน อย่าพรรณนาเลย ท่านเดินเข้ามาใกล้ ท่านไม่ได้สวมชฎา แต่ในใจมีความรู้สึกว่าท่านเป็นพระอินทร์ ตัวท่านไม่เขียวผิวค่อนข้างเหลืองสวดทรงสวย เทวดาแก่ไม่มีหนุ่มสาวทั้งหมด ท่านออกมาหาท่านพูดว่า คุณเอาบาตรส่งมาให้โยม บนสวรรค์ไม่มีใครเขาใส่บาตรหรอก ตอนนี้ก็บ่ายแล้วคุณจะบิณฑบาตเอาไปไหน บอกท่านว่า เห็นเขาเขียนภาพพระมาลัยไว้อย่างนั้น คิดมาสวรรค์ต้องเตรียมพร้อมจึงแต่งมาอย่างนี้ ท่านยิ้มแล้วก็ตอบว่า คราวต่อไปไม่ต้องเอามาภาพนั้นคนเขียนภาพเขาไม่เคยเห็นพระมาลัยเวลาไปสวรรค์เขาคิดเอาเองเขียนตามความคิดเห็นมันไม่ถูกต้องอะไร ไม้เท้าย่ามรองเท้าก็เหมือนกันทีหลังไม่ต้องเอามา อายท่านเสียเกือบแย่ เมื่อเข้าไปในเทวสภาท่านก็แนะนำเทวดาหลายร้อยองค์ ว่าเป็นพ่อเป็นแม่บ้างเคยเป็นญาติบ้างเป็นลูกพี่ลูกน้องบริวารผู้บังคับบัญชาและภรรยา พวกภรรยานี่เกินกว่า200คน แกไปแออัดอยู่บนนั้น มีอยู่คนหนึ่งที่ท่านบอกว่าเป็นภรรยาเอกที่เคยอยู่ร่วมกันมาหลายแสนชาติ คนนี้ชื่อว่าพันวดีศรีโสภาค คุณเรียกแกสั้นๆว่าแม่ศรี แกเข้ามาหาแกแต่งตัวสวยกว่านางฟ้าอื่นทั้งหมด สวดทรงสวยมากท่าทางมีอำนาจ ท่านบอกว่าเขามีอำนาจควบคุมเวชยันต์วิมานของโยม ท่านแนะนำตัวท่านว่าท่านเคยเป็นพ่อฉันมาหลายแสนชาติ ท่านออกปากอนุญาตในการทัศนาจรดาวดึงส์บอกว่ามาเมื่อไหร่ก็ได้โยมอนุญาตทุกสถานที่ หลวงพ่อท่านก็เล่าเป็นเรื่องสนุกเลยนะคะผู้ฟังต้องติดตามฟังตอนต่อไปค่ะว่าจะเป็นยังไงวันนี้ดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีความสุขกายสุขใจนะคะสวัสดีค่ะ